ใช่เหรอ
30-17แล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอลุง
ไม่รู้เท่าไหร่
โอ้พี่ตีโนหนึ่งไม่ได้แล้วนะ โนหนึ่งไหนเนี่ยโนหนึ่ง
อันนี้กูทำเล่นๆได้
ต่อ
ครับ ครับ เช็คครับ โอเค
อีทาเต้บอกครับไม่ใช่ผมบอกนะ อีทาเต้บอก อีทาเต้กล่าว
ไม่รู้อะแต่ใส่ไปก่อนอะ โอ้โหไอ้เชี่ยมึงมีดพับแล้วเหรอ ไอ้เชี่ย เร็วกูอีกกู14 ทีแล้วกูยังไม่ได้เสียวเลยไอ้เชี่ย
ไวยังวะ
กูไม่ตีแม่งแล้ว
มึงไวยังอ่ะ ไอ้โชค
ยัดกาเท้าเดือน
มันหน่วงเปล่าวะ มึงหน่วงวะ ชักอาวุธไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ไง
เออ ตีเดี๋ยวนี้กูเป็นไม้โนหนึ่งแล้วว่ะ
ตอนนี้พี่14แหละ
ดีๆด้วยครับ
กูชนะมึงแน่นอนอ่ะ
ใช่หรอ
แต่เทของให้
มาเดี๋ยว
ให้ไอ้อะไรวะ พี่ เทของให้น้องตีไม้ไปแล้วไงไม้หัว
หนึ่งแต้ม
ไอ้สมิโก้บวก5เรียบร้อยแล้วเหลือไอ้บอยคนเดียว ใช่ใช่ใช่เหลือบวกเดียว
หนึ่งแต้ม
ก็เลยเท
เก่งจริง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 มาดิมาดิมาดิ1-1
เสมอ1-1
แต่พวกดูไบที่มีแหวนบ้านเราอะมีดพับทุกคนเลย
2-1
ให้กูบูทได้เฉยถ้ากูไม่บูทกูก็ชนะมึงอะว่าเลย
เหรอโอเค
3-1 2-2
พี่
3-3-2
พี่เส
ใครวะ
พี่เหลืองไม่รู้ติดยัง
ไอ้เหลืองติดแล้ว
ผมขอแบบคันพี่เลยนะคันของพี่นะ
ต้องให้จุลุงจูน
อ๋อแต่ไม่ใช่พี่ไม่ได้จูนเองเหรอ
4-2
นั่นแหละผมเอาแบบพี่
บ้านนี้ได้เลยพี่ใช่ปะ
เก่งจริงนะอันนี้เก่งจริงนะเก่งจริงนะมา
ดิมาใหม่
ดิมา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 ดิ ต้องกว้างหน่อยดิ
งั้นไม่มีพลาด
5-2 6-2ลุกขึ้นมา อันนี้กูตายเอง อันนี้เลือดกูหมดนะ เพราะว่ากูไม่ได้ฮิวอ่ะ
ไม่นับก็ได้ไม่นับก็ได้ไม่นับก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลย
82 92 12ลุกขึ้นมา
ใช่เหรอมีเงินเท่าไหร่ละ
13
อ๋อ
ยาวมะ
อีกยาก
อ๋อเหรอใช่เหรอ
14
ให้ตีก่อนให้ตีก่อนให้ตีก่อน
เขาล็อกพี่ให้เราเออดีวะ มา127
15
ให้ตีก่อนได้ฉลาดด้วยไอ้สัส
ขอตังค์หน่อยนะครับ127 ในตู้มีไม่ใช่เหรอ
เหี้ยเอ้ยเริ่มร้อนไรสัตว์ เฮ้ยกูแตก กูแตก เครื่องร้อนเหรอไอ้หนู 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 เครื่องร้อนเหรอไอ้หนูสไลด์เหรอไอ้หนู ไอ้เหี้ย
13 7
เป็น37แล้วเหรอ แกล้งแพ้มันชนะดีกว่าเดี๋ยวให้มันคิดขวาเลยทีเดียว เดี๋ยว เด็กหัวร้อนเลยอ่ะ แตกเลยไอ้สัตว์อย่างเงี้ย นี่โดนหนึ่งนี้อ่ะ
โอเคใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นมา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  ตั้งใจ
เอ้ย
ตั้งใจตั้งใจ
เอ้ย หายไปเลย หายเลย
หัวโยก
ขี้ไม่ขี้ไอ้เหี้ยโดนขี้แทนไอ้สัส ขาไม้ขาตื่น
ค้างอะแต่แค่
เฮ้ย เฮ้ยโดนขี้ ตีเร็วกว่าเว้ย เฮ้ยตีเร็วกว่าเว้ย โดนเด็สัตว์อย่างเงี้ยเฮ้ยไม่โดน โดนเด็เอ้ยกูโดนเอือ อย่าท่าตีแปลกเกินไปสัตว์ นี่แหละเซไปดิ เซไปดิ เซไปดิสัตว์ เซไป
ว่าไฟเดียวมันก็ได้หนีแล้ว
ขี้ไปดิไอ้เหี้ยขี้หลัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโดนไปเนี่ยไม่โดนไหม เฮ้ยไม่โดนกูโดน เดี๋ยวมีคนบอกว่า อะไรนะเพิ่ม damage ไม้ว่ะไอ้สัส เฮ้ยโดนว่ะ โดนเดี๋ยวเหี้ย อุ้ยโดนหวด ไอ้แจ๊คไอ้เหี้ยลองดูกำลังคนกำลังร้อน อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหวดผิดไอ้สัสวุ้นลมผิด
เฮียตีพระจะหลุดเชียร์หนึ่ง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 
อุ้ยไอ้เหี้ย เท่าไหร่ไอ้เต๋
อ๋อโทษ มือลั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยกันให้อภัยซึ่งกันและกัน อุ้ยไอ้เหี้ยแหลก ไม่ให้มันนำบ้างยอมตาย ให้มันดีใจ วิ่งให้มันวิ่งตีเนี่ยวิ่งเข้าหน้ามันจะโดนขี้ไป เนี่ยวิ่งเข้าหน้ามันจิ้มหน้าเนี่ยจิ้ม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  แล้ว พุ่งมาอุ้ยโดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นแน่ นี่แน่ นี่แน่ ว่ะ ไอตีมันจะปล่อยให้ตีก่อนอันนี้ผมเล่นตามเกมมันเลยนะ
อะไร
ไม่เหมือนครับ
อะไรนะ ย่างเนื้ออยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยคิดว่ามันจะไม่ตี เลยบูทลมใส่
จริงๆมันต้องโดน
ไม่โดนวะ โดนวะ โดนมันปล่อยตีก่อนปล่อยตีก่อน เดี๋ยวเกาะแตกใส่แม่งดีกว่า สุดเกาะแตก นี่เดี๋ยวเล่นเกาะแตกใส่มันฮะ ตีไปดิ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  ตีไปดิ ตีไปดิ
อันนี้คือ
เอาก็เอาดิ
เอา
เอาเริ่มเลย
ศึกหงอคงเหรอ
เกาะแตกกันแล้ว ตีดิ เฮ้ย
พี่ตีเขารู้จังหวะวิ่งออกเนาะ
เฮ้ยมึงรู้เปล่าว่าเท่าไหร่สกอร์อ่ะ30-17แล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอลุง
ไม่รู้เท่าไหร่
โอ้พี่ตีโนหนึ่งไม่ได้แล้วนะ โนหนึ่งไหนเนี่ยโนหนึ่ง
กูทำเล่นๆได้มาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูทำเล่นๆได้มาแล้วเนี่ย
อะไรไม่เล่นไม่ตีแล้วนะ ไม่เล่นอ่ะ สรุปเล่นหรือเอาจริง
เอาจริงไงเอาจริงครับเอาจริงครับ
งั้นอย่าบอกอย่างนี้
กลัวแพ้จะรับไม่ได้เหรอถ้ามันห่างอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวว่าแพ้แล้วทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวพูดอย่างนี้สิเอ้า
อุ้ย เฮ้ยตีมันโดนหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยไม่เคยสู้ได้หรอก
มันโกรธมันโกรธมันโกรธพี่ตีมันโกรธพี่ตีมันโกรธพี่ตีมันโกรธลุงพี่ตีมันโกรธ เย้
เฮ้ย
ในอีกศพนึง ขอเทคมาเราจะได้รีบอุ้ม
หมดแล้วตีตอกลงทาง
ว่าไง
เจ้าไม่อยู่ก็มีคนให้ถุงห่อศพอ่ะ
อะไรนะ
เต็มเลยอ่ะพระเจ้าไม่อยู่สักคนเลยมั้ง
เอาเหรอมีอยู่ทักลี่อยู่ ทักลี่อยู่ทักลี่อยู่
ตามหน่อยไปหน่อยเขา
บอกพี่โนไงบอกพี่โนไงบอกพี่โนอ่ะพี่โนอ่ะโทรหาพี่โน เอามาเต๋พี่ตีแม่งเก่งว่ะตึงมือไปเปี้ยเลย
อย่าเหม็นเนี่ยขอร้อง
เยี่ยคีว่าเดียวได้ไงสอนได้ดิทำไงอ่ะ วิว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 
อย่าปั่นประสาท
อาติไม่ไหวแล้วครับอาติอ่ะอาติอ่อนซ้อมแล้ว ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วไม้โนหนึ่งอ่ะ อันนี้ โนหนึ่งไม่ไหวแล้วครับ อ่อนซ้อมเกิน
อุ้ยเฮียเขาแขนอ่ะเขาแขนอ่ะเซิร์
ตีเขาตีแบบไม่คิดแล้วครับ
เฮ้ยดูดิ
โกรธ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 
ไม่ไหวแล้วตีอ่ะ
ตีมันโกรธ
จุดนี้เขาพัฒนาไปไหนตอนไหนแล้ว
เฮ้ยตีโอเฮ้ย
จริง
ตีอยู่ข้างล่างนะ
แล้วครับ
ตีอยู่ข้างล่างนะ
ว่าตายก่อนขี้
นี่ขนาด จริง
เฮ้ยเฮ้ย
พัฒนาไง
นี่เหรอวะแสนดาวไอ้เหี้ย
คนเราเก่งอ่ะต้องไม่หยุดพัฒนาครับจริง
ๆ
ตียังกากอะตียังกาก
ไอ้เจ๊เขา300,000 ดาวเลยอันดับหนึ่งของประเทศนะ
โอ้สภาพเว้ย
เมื่อกี้ลืมกดกระซิบไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ยอมมาอยู่ช่วงเช้ามาฝึกตอนเช้า
เออไม่ยอมซ้อมดีเอ้ยเฮ้ยเขาตรวจนะเขาโกรธนะ
ยังกากอะ
สกอร์เท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้เราเดินสกอร์34-20
โอ้
34 34 ชัวร์ใช่ไหม
เฮ้ยไม่เอาแล้วอ่ะ
อันนี้ขึ้นแล้วตะกี้นี่ขึ้นแล้วตะกี้นี่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ยโดนตี
แต่เก่งแล้ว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 เดี๋ยวนี้แต่เก่งแล้วแต่เก่งแล้วแต่เก่งแล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่ไหวแล้ว
มาตีไม่ตีลุงมาตีเรา
วงสวิงวงสวิงวงสวิง
ได้
ตีได้อยู่ระดับ
แต่ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้
ในคนที่เพิ่งฝึก
ลนลนลน
ระดับไม้มือหนึ่งของกัน
เดี๋ยวนี้คนที่เพิ่งฝึกเขาตีกันอย่างนี้ได้หมดแล้ว
จริงฮะไอ้เหี้ยมันก็ดิสเกิน
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย3 วันเขาทำอย่างเงี้ยได้หมดแล้ว
เพื่อนเขาฝึกเทรนนิ่งกันลืมนี่ไปเล่นอากาศโอ้
ย
รถอะ
ไม่ไหว
เขาใช้วิทยายุทธในนี้วิทยายุทธ
ละ โอ้
เดี๋ยวเขาจะบินแล้ววิทยายุทธนี่
อุงเอเบ้
ทีเดียวพอทีเดียวพอให้ไปก่อนให้ไปก่อน
เดินเลย
ไหวแล้วโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว
เธอกำลังพิโรธใช่ไหมล่ะเธอทำเธอ อะไร
ไม่เรียกว่าไม่เรียกว่า
ไม่ควักอาวุธเลยอ่ะโหดไปเป้าโหดไปเป้าโหดไปเป้า
เดินไปเป้า
โหดไปเป้าเอาไม่ควักอาวุธเลยอ่ะ
ไม่ควักเลยอ่ะ
เบรก
นี่ไง
เนี่ยรีเฟกวัยรุ่นรีเฟกวัยรุ่น
เบรกอ่ะ
ไม่คิดแล้ว
ตีกกหูจัง กกหูสวยจัง
เบร
โดน
เบร
นี่ไง
ยังกากอ่ะดูดิจุกพี่มึงอ่ะ
ไอ้จุกมึงต้องไปสอนที่มึงละเขาไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออนี่เขาตีแบบไม่คิดเลย
ดูดิลุงตื่นมาเขาก็ตีหลังตบๆแล้ว
เฮ้ย
มึงนอนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยไอ้จุกมึงไปสอนเชิงนี่จุก
อยากไปสอนในวิธีการตีหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เงี้
ไอ้ Juckkuu นะ
เดี๋ยวได้อยู่
Juckkuu
เขาโกรธเขาโกรธเขาโกรธ
เขากำลังพิโรธล่ะเขากำลังพิโรธ
คอยดู step ใหม่กูคอยดู step ใหม่กู
เขาบอก
นี่เดี๋ยวโดน
มึงเงี้
ตีตรงไหนตีแล้วตีแล้วตีแล้วไม่สนละตีไม่สนละ
ไม่สนโลกไม่สน
หูดับอ่ะหูดับอ่ะ
ขอแค่ตีอ่ะ
ถ้าตีเน้น
เบ้เอาสวิงทำไมสวิงทำไมเฮ้ย
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันดูไม่ work
มันมีไหวแล้วแบบ
ได้อยู่พี่พอได้อยู่ได้อยู่
จังหวะหัวแข็ง
ก็เหมือนคนที่แบบเพิ่งฝึกไง
เอาเป๋เป๋เป๋เหวอเหวอ
อันนี้เหวอ
เอาเฮ้ยเอาวัวสวิงทำไมเป๋
เฮ้ยนี่ไงรีเฟกรีเฟก
ตีท่าแบบนี้โอ้เขาไม่ตีกันแล้วคนถือไม้
นี่ไง
ถ้าแบบนี้ใครเขาจะไปตี
ได้อยู่พี่เขาได้อยู่นะ
ได้อยู่ไงเขาตัวต่ำแสงก็ต้องได้นิดนึง
ดูเขากำลังโยกหลบไปแล้วเขาตีเขากำลังโยกหลบเพื่อนเขากำลังโยกหลบแบบโยกหลบตัวจริงอะโยกหลบตัวจริงอะเขากำลังโยกหลบตัวจริงเพื่อนเบ้
งเบ้งจังหวะไงจังหวะ
เบ้ง
ก่อนได้ปูดนะเอาละตีละตีละ
สู้กันร้อยวินอะ
เบ้ง
เออเอานี่เอาตีเขาตีไปอย่างนี้อีกแล้วล่ะ
นี่ไงเหวี่ยงนักเหวี่ยงนักใช่ไหม
สาภาพ
เจ้าวงสวิง
สาภาพ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เหลือชิ้นดี
พวกนี้มันทำให้ติร้าน
กูบอกให้มึงตอบว่าใครเป็น IGL 300,000 ดาวกูถามกูถาม
เออ
ไอ้นี่เขาเป็นไม้เบอร์หนึ่งของแก๊งเลยนะเว้ย
ณตอนนั้นนะ
ณตอนนั้นแล้วณตอนนี้ล่ะ
โหณตอนนั้นเลยเหรอพี่มาดี
โห
ณตอนนี้
พูดนะตอนนั้นแล้วตอนเนี้ยครับ
ไอ้ณตอนนี้ก็น่าจะ
เบ้ง
งังอ่ะณจังงังอ่ะ
โอ้โห
ตอนเนี้ยณจังงังเลยตอนนี้
ไปอีสปอร์ตรอบหน้าเขาน่าจะไม่ได้เกิดอ่ะกูว่าเขาน่าโดนไม้แรก
อ่ะในโดนเด็กก็แบบเพิ่งฝึกอ่ะตบยับ
แบบสเกิร์ตอ่ะสเกิร์ตอ่ะ
จริง
เอ้ยเก่งจริงๆเก่งกับคนแบบเก่งคนแบบเนี้ยที่เขาแบบไอเนี้ย
ตีพลาดตีพลาด
เออโอ้โหดูดิไม่ควักอาวุธเลยดูดิโอ้อย่างเชิงอะอย่างเชิง
ไอ้เหี้ยควักกูยังไม่ได้ควักเลยสัส
ไอ้เหี้ยคนรีบอ่ะรีบไปไหนอ่ะผมไม่ได้ตีหรือเปล่าอันนี้
ก็แต้มตามไม่ทันนะเว้ย
เดี๋ยวผมลองเล่นเกาะแตกเลยว่า
โกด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 จริงโกดจริงโกดจริง
ดูดิไอ้เหี้ยคนรีบอ่ะ
เออไม่ควักเลยอ่ะไม่ให้ตั้งตัวเลยอ่ะ
อันนี้โกดจริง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 โกดจริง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 
มึงเชื่อไหมมึงว่าถ้าเขาแต้มอติแต้มนำนี่ต้องว้าเกิดเขาดูดิ
เดี๋ยวเขาตะโกนแล้วตอนนี้เขาเงียบอยู่
ใช่ใช่
แต่มันน่าจะทำยากอยู่ตี
สวิงแล้ววงสวิงแล้ว
เขาตี
สวิง
เขาตะโกนว่าตาย
ยืนให้ด้วยยืนให้
น่าจะต้องตี7
ไม่ได้
แล้ว
ยืนให้ตีก่อนยืนให้ตีก่อนเดี๋ยวแต้มห่างเกิน
ใช่
แต้มมันห่างเกินไง
จะร้อยแล้วมั้งเนี่ย
เขาเลยให้ตีก่อน แต้มมันห่าง
ตีหลังแล้วตีหลังไม่สนแล้ว
ลุงมายืนให้ตีไงพี่เมื่อกี้
หน้ามืดหน้ามืดหน้าเริ่มมืดหน้าเริ่มมัวหน้าเริ่มมัว
ต่อไปเรื่อย นี่ไง
เอ้ย
เบ้นี่ไงของแท้
ไป
นี่ไงแตกไป
ยอมได้นะครับอาตี๋ ไม่ไหวก็ยอมได้นะครับลุงเขาไม่ว่าอะไรหรอก เขาตี
นี่
เขาลืมกดวิ่งเวลาตี
เฮ้ยเฮียหมิ่นเกิน
โอ้โหหมิ่นจัด
ติดมุมติดมุมติดมุม
โอ้โหติดมุมไง เนี่ยศพมาแล้วพี่
ขอพูดหน่อย
อุ้มดีของใครยังไม่เอ๋อของใครยังไม่เอ๋อไปอุ้มดิ
ไม่เขา remake story ได้เนี่ยเมื่อกี้เขาพิมพ์
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ให้พิมพ์เขาว่า remake story
สู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้พอแล้วพอแล้วกูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้
ไม่ต้องเช็ดถุง
ยอมยอมยอมตีเก่งเกินไอ้เหี้ยโนหนึ่งไง
ได้อยู่
โอ้โหจริงระดับ
นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมวะเนี่ย
เออนี่ขนาดแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
กูสู้มึงไม่ได้ตีไอ้เหี้ยมึงชี้แบบเริ่มแบบมาแล้วอ่ะเริ่มไม่ไหวแล้วเว้ย เริ่มไม่ไหวแล้วกูโดนหัวรัวๆเลยสู้ไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
กำลังอุ่นเนี่ยกำลังอุ่นเนี่ยกำลังร้อนเลย
กำลังร้อนรอก่อน
ส่องก่อนส่องก่อนส่องก่อน
เป็นเสียงอยู่เป็นเสียงอยู่
ผมได้เขาตึงเครียดจัดเลยอะ
เขาอยู่ในภวังค์ตอนนี้
ไปทำอะไร
เขาไปแล้วเขาลุกจากเก้าอี้ไปแล้วครับ
มึงตอบอยู่
ไปแล้ว
ส่อง
ไอ้ยี่นี่ตอนไหน
ฟังเลย
ก็มาจริงก็มาจริง ก็มาจริง
นี่ก็
ก็มาจริง
ไม่เว้ยมึงต้องดูตาแรกๆไว้โดน7-20อ่ะไอ้เหี้ย
เขากินน้ำดกน้ำดกน้ำเย็นแล้ว
เหี้ยสู้ไม่ได้แล้วสู้ไม่ได้มึงเข้ามือแล้วอ่ะประเด็นอ่ะ
โหดเกินโหดเกินไอ้เหี้ย300,000ดาวแล้วโหดจริงแต่แกโหดจริงแต่แกโหดจริงแต่แกโหดจริง
เนี่ย
นี่ไม้หนึ่งธนาคารอ่ะ
ตึงไปตึงไปตึงไปใครจะไหวแกล่ะ
จะขนาดไหน
ไปเรียกพระเจ้านี้ไปอุ้มต่อ
ไม่แพ้แล้วใครจะชนะล่ะ
ได้เลยครับลุง
พิมพ์เองได้ครับ
พิมพ์แล้วมันจะห่อถุงแล้วก็นาที
คิวจะนอนเด็กกูมา JK กูคิวไม่งอแกนะมึงมาเซ็นเวกูมึงกับกูมาคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine yeah Go on the top that's all I